สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับรายการน้องมาเบลท่องยุทธภพ
มาไปบอกก่อน
ยุทธภพก็ทริปนี้เป็น one day trip ครับพอดีมามามางานแต่งของเหล่าเพื่อนๆป้าๆที่เมืองกาญ มาเบล
ไม่ต้องป้าป้าด้วย
อ้าวก็สนทนาภาษาป้าๆไง มาเบลก็เลยได้อานิสงส์ไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยก็เป็นทริป one day ครับสำหรับวันนี้ก็จะไปงานแต่งแล้วเดี๋ยวไปสวนสัตว์นะ ตอนนี้ก็อยู่ถึง ตัวเมืองกาญแล้ว ยังไม่ถึงดิท่าม่วง เดี๋ยวไปแวะไปงานแต่งก่อน เดี๋ยวก็กินนมก่อน 10 โมงแล้วครับ โอเคก็เดี๋ยวไปเที่ยวสวนสัตว์กัน อะไรมาเบล นกยูงนกยูง มากินข้าวร้านนี้ ลิตเติ้ลอนง อะไรเนี่ยมาม่าข้าวยังไม่ทันกินมาตู้เค้กแล้ว ไปกินข้าวก่อน
อันนี้ก่อน
อันนี้ ไปกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนอยู่ร้านนี้ ฝั่งนี้เป็นร้านอาหารไปนั่งกินข้าวก่อนเดี๋ยวก็ไปกินขนม เฮ้ยมีสนามเด็กเล่นด้วยเหรอ เอ้ยสนามเด็กเล่นเหรอ เล่นเด้อเหรอ ชุดอย่างเงี้ยนะเล่นเด้อเปลี่ยนชุดไหม ฮะ เอ้ยดูพี่เล่นเด้อหมี ดูพี่เล่นเด้อหมีเหรอ เล่นไป
โอ้เดี๋ยวมาม่าอุ้มกวางดีกว่า
เดี๋ยวป้าพาเล่น เอาป้านะ เอาดูอะไรดูหมีเหรอมานั่ง นั่งล่าง นั่งเอาขาออกมา อุ่นนิดหน่อยไม่เป็นไรเอามือปล่อยเลย จับป๊าป๊าไว้ อุ้มไม่เล่นแล้วเหรอ ไม่เล่นแล้วเด้อไหม แล้วไปไปแล้วไปแล้ว
ขามันสีขามันสีเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
เฮ้ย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 
นั่งชิงช้าเหรอ
เด้อสูงพอขึ้นไปเราไม่กล้าลงบอกอุ้มอุ้มอุ้ม
ไหนอาติ ไหนคนไหนอาติบ้าง
เนี่ย อาตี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 หมดเลย
อาติหมดเลยเหรอ
ให้ดู
ขอดูหน่อยได้ไหม
ขอดูอาตีได้ไหม
อ๋อมีอาติกี่คน หนึ่งที่ไหนเรามีต้องสี่คน
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ อาตีสี่คน
เต็มแขนเลย
โอ้ย สมุดเล่มโปรดเล่นอาตีสนุกใหญ่เลยไม่งอแง
นี่มีอะไรที่แขนบ้าง
ตัวอะไรบ้างเนี่ย แต่เกอร์ตัวนี้อาตีเต็มเลยเนี่ยอาตีอาตี โอ้ยเล่นสนุกมาได้กินข้าวเลยนะ กับข้าวก็หมดไปแล้วสั่งมา3อย่าง4อย่าง เดี๋ยวไปกินเค้กต่อร้านฝั่งนู้น The next station สู้เย้ไป พามาเบลไปสู่แล้วคราวนี้ ไปสวนสัตว์ไหม ไปไหมไปสวนสัตว์ไหมยีราฟใช่ไหมไปนี่ครับก็กำลัง เพิ่งกินข้าวเสร็จออกเดินทางตอนนี้ บ่ายโมง40กำลังเดินทางไปสู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวไปดูยีราฟดูสัตว์กัน โอ้ยมองเห็นไหมเนี่ย ดูวัวมันร้อน ไปลุมกันหลบอยู่นู่น ใต้ต้นไม้ ต้นนิดเดียวหลบกันเป็น10ตัวเลย นู่นตรงไกลๆนู่น ถึงแล้วกลับมาอีกแล้วครับ Safari park ปีที่แล้วก็มานะ
100 เมตร กลับรถ
ปีนี้ก็มาอีก ถึงแล้วเป็นไงมาพูดพร้อมยัง
โอ้ยไปดูยีราฟแล้วยีราฟมาแล้ว
พร้อมไหม
นี่ท่านี่ชุดยีราฟพร้อมแต่เด็กไม่พร้อม
นี่ พร้อมมาก
ชุดพร้อม
ไป เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวป๊าป๊าลงไปซื้อตั๋วไปให้ก่อน ให้เด็กนอนก่อนโอ้คนเยอะเหมือนกันนะนี่รถเต็มเลย รถมาลาย ลาย ซีบ้า รถมาลายลายม้าลาย แวะซื้อตั๋วตรงนี้ก่อน นี่รถอันนี้ก็เป็นรถบัสที่พาเข้าไป แต่วันนี้รถบัสคิวยาวมากโอ้โหคนรอแถวยาว เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเอารถเข้าไปเองดีกว่า ได้มาแล้วตั๋วกับอาหารหนึ่งชุด ไปเดี๋ยวเราเข้าแล้วนี่ทางเข้าแล้วสวนสัตว์เปิด Safari park อ้าวฝั่งนี้เหรอ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตกดรถด้วยนะคะรบกวนรถกระจกด้านหลังด้วยค่ะ
ครับ
ขออนุญาตดูด้านในรถนะคะ
เต็มเลยเดียกวางเต็มเลย โอ้เขายาวด้วยใช่ไหมคะ ไหนกวางอยู่ไหน นู่นมีกี่ตัวนะ หนึ่งตัวเองเหรอมาเบลทั้งฝูงขนาดนี้มาเบลบอกมีหนึ่งตัวเอง
เนี่ยหนึ่งตัว
เออหนึ่งตัว
เป็นฝูงเลยหนึ่งตัวตรงไหน
อุ้ยชอบไหม ชอบโอ้เดียกวางเพียบเลย
เดี๋ยวรอดูเกอร์นะ แล้วดูเกอร์เกอร์นะนี่ถึงกรงเกอร์เกอร์แล้วนะนี่ ประตูเปิดแล้วนะนี่เกอร์เกอร์เปิดแล้วไปแล้วไปดูเกอร์เบงกอ
เขาให้เรา
ดูที่เกอร์อยู่ไหนนะ มีเกอร์เกอร์ให้ดูไหม
โอ้นอนอยู่ใต้ต้นไม้กันหมดเลยลูกข้างหน้า
เมื่อกี้มีตัวนึงเดินอยู่ตรงนู้นอ่ะ นี่ เกอร์อยู่นี่ใกล้ๆเลย ไปละเดี๋ยวไม่ทันรถมาลัย อ้อนไหมอ้อนอยู่นี่ อยู่ใต้ต้นไม้หน้ารถ
นี่มาเบลดู อ้อนใช่ปะ
นี่อ้อนมีสองตัว มีอ้อนแก่ๆอยู่นี่หนึ่งตัวใต้ต้นไม้อีกสองตัว อ้อน อ้อนเลยเหรอทำท่าอ้อนให้ป๊าดูดิ อ้อนทำอะไร นอนเหรอ นอน เอ้ยอยากดูอ้อนไปล่าไอ้กวางไว้
เองอีก
มีแค่นี้เหรอ มีอยู่ไม่กี่ตัวเนี่ย นี่มันคนใส่ชุดอ้อนเปล่า
โอ้
อูฐที่มันเอาคอมาถูกับรถเราอ่ะ
เออครั้งนี้
เออเสือดาว
ครั้งนี้ให้มันงับกันศาสตร์อีก
เข้าอาณาจักรที่มาเบลชอบแล้วอุ้ยมีทั้งสีบ้าทั้งยีราฟเต็มไปหมดเลย ให้ โอเคค่ะโอเค อ้าวจอดต่อท้ายรถมาลัยเลย
น่ะมันยื่นหัวเข้าไปจริงๆนะ
เออโอ้ย
อุ้ยมาดูเร็ว
มาแล้วโอ้ยยีราฟตัวสูงมากเลยอุ้ยสูงกว่ารถเราตั้งเยอะ
โอ้ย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 มันพ่นลมใส่โอ้ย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 
โอ้ย โอ้ยดู ยีราฟลุมยีราฟลุมช่วยด้วยยีราฟลุม อ่ะโอ้ยยีราฟเดินรอบรถเลยมาเบล
ว้าย
ดูปากยีราฟ เออนี่อย่างเงี้ยเออ โอ้ยอย่าแลบลิ้นยาวเดี๋ยวน้ำลายหก
โอ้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 เอามาอีกเอามาอีก
อ้าวเอาไปโอ้ยอย่าเอาลิ้นเข้ามาน้ำลาย ว้าย เบลคึกคักเห็นยีราฟระยะใกล้
โอ้ ย โอ้ย
เอาหนีไหม
เย้
หนีก่อนไหม
ปิดก่อนปิดก่อน
เอ้ยอย่าปิดเดี๋ยวเลื่อนรถเอา ปิดเดี๋ยวมันหนีบลิ้นมัน
โอ้ย
<laughs> เอาเออนี่อย่างเงี้ยเออ โอ้ยอย่าแลบลิ้นยาวเดี๋ยวน้ำลายหก
โอ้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 เอามาอีกเอามาอีก
อ้าวเอาไปโอ้ยอย่าเอาลิ้นเข้ามาน้ำลาย ว้าย เบลคึกคักเห็นยีราฟระยะใกล้
โอ้ ย โอ้ย
เอาหนีไหม
เย้
หนีก่อนไหม
ปิดก่อนปิดก่อน
เอ้ยอย่าปิดเดี๋ยวเลื่อนรถเอา ปิดเดี๋ยวมันหนีบลิ้นมัน
โอ้ย
<laughs> เอาให้มาม่าพักก่อน น้ำลายยีราฟหวาย
แค่เราใส่สีปะเนี่ยทำไมมือส้มเงี้ย
นี่ยีราฟเดินตามรถเลย
เอาซีบ้าซีบ้า อยากได้ซีบ้าซีบ้ามันไม่มา
อ้าวเดี๋ยววนไป นี่ข้างหน้าก็มีอีกตัวหนึ่ง ยีราฟไปแล้วเด้อบอแมนคอยกินเด้ออย่ามากินกล่องคอยเด้อ ความสูง ถ้ายืดอย่างเงี้ยก็คือสูงไม่ ตุ๊กแก หางกุดตัวนี้หางกุด อีบ้ามันหางกุดทุกตัวเลยนะ ไม่ยาวเท่าไหร่ โอ้ยวนอีกรอบไหม เนี่ยมันมาลุมรถมาลัยแล้ว หางกุดหางยาว หางกุดหางยาวอุ้ยมาเบลดูซีบ้ามากินแครอท
นี่นี่นี่อยู่ตรงกระจกเว้ย ช่วยดูหน่อย
ตาถั่ว <laughs> แปะอยู่กระจกอันหนึ่ง
โอ้ กินยังไงกระเด็นบุมาม
กำ มาเบลขำเลย กำหนึ่งแล้วก็โยนลงไปเลยกำหนึ่งเลยกำเล็กๆอ่ะ อ้าวโยนยังไงให้เข้ารถ
เออกินเลย
ขำ
เนี่ยอีแผ่นเนี้ยทำไมไม่กิน
มันสกปรกแล้ว ปะมาโยนยังไงโยนเข้ารถตัวเอง มันไปลุมคันนู้นแล้ว มันไปลุมคันนู้นแล้วไอ้นี่มาไหมนู่นไปนู่นไปนู่นไม่มีอะไรให้กินแล้วหมดแล้วนี่เห็นเปล่า ไม่มีเหลือแล้วไปคันนู้นไป นี่มาดูเฉยๆ เนี่ยนกแก้วใช่ไหม นกแก้วอ่ะ ช้างเดี๋ยวไปดูนกแก้วก่อนอ่ะ รอมาม่าก่อน
แล้วสวยสวย สดใสครับเชือกแรกครับผม สวัสดีครับ สำหรับคุณพี่ที่มีลูกเล็กๆมานะคุณพี่ลุกนะ
โอ้ย ดูไอ้ตัวนู้นดีดอย่าได้เต้น เด็ก
นะครับยังไม่พอว่ายังไงยกสองขาขึ้นไป และก็ใช้ในการขนส่งสิ่งของนะครับวันนี้ออกมาสาธิตให้ดูครับ
ลืมไปว่ามันปรับซูมได้ เนี่ยซูมเข้าก็โอเคเลย เมื่อกี้ก็ลืมตอนถ่ายซีบ้าไม่ได้ซูม
เอาหยุด โอ้โหเรียบร้อยครับปรบมือให้กับสดใสหน่อยสิครับ ขอบคุณครับ ครับผม เอามาแล้วครับโอ้โหเหวี่ยงออกมาแล้วครับหุ่นละหูครับ เดี๋ยวนี้น้องพรนะครับอายุก็27 ปีเช่นเดียวกันนะครับเป็นพี่น้องกับสดใสนะครับ เดินสามขาโชว์ครับฟังเสียงขอบคุณนะผู้ชม เสียง เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ไอ้120,000มีอะไรไหม
แต่
จระเข้ ไอเค <laughs> เรียกแต่ไอเคนี่ไอเคนอนอยู่นี่ตั้งหลายตัวนี่2 3 4ตัว ตัวนู้นอีก5ตัว
อืม
6ตัว
นี่
นับแล้ว7ตัวเอา ดู กินนมดูช้าง กินนมดูช้างเลยใช่ไหม นี่เบลมาดูอะไร ดูเกอร์นี่เกอร์อยู่นี่ ดูเกอร์ ลิงกังลิงกังไปดูลิงกัง เฮ้ย ปวดเสียวมือ เดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวป้าเอาแครอทให้ดองกี้กินนะ ดองกี้กินแครอทไหม
ไม่สน
ดองกี้ นี่หลอดอยู่นี่ ไป ดู meerkat ตัวนี้ดิ เมื่อกี้ยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นเลย
นึกว่าขอนไม้
ยืนนิ่งมากเลยเมื่อกี้อันนี้ดูครบแล้วนะมาเบล ไปเดี๋ยวเรากลับแล้วครับ นี้ที่Safari Kan ดูครบหมดแล้ว นี่ยีราฟตัวนี้จำได้ไหม ปีที่แล้วมาเบลมาถ่ายรูปด้วย ยีราฟซิ่ง ไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ
ถ่ายให้ข้าด้วย
อะ แย่งลิงกินบานาน่าเหรอ แย่ง อ่ะเข้าไป6:30ครับมืดอีกแล้วนี่วันนี้ one day trip กับมืดก็ยังไม่แปลก ก็ 6:30ครับตอนนี้เราอยู่แถวจะถึงบางเลนแล้วก็เป็นทริป One Day Trip กลับจากซาฟารีครับถึงบ้านก็น่าจะสักทุ่มครึ่งไม่เกิน2 ทุ่ม ก็สำหรับทริปนี้ One Day Trip ก็คงขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยววันนี้มาเบลก็มาดูสวนสัตว์สนุกมาก เดี๋ยวทริปหน้า
สนุกไหม
ก็จะหาเวลามาอีกครับที่นี่ก็ถูกใจครับค่าเข้าไม่แพงสมเหตุสมผล
200ผู้ใหญ่200
ผู้ใหญ่ 200 เด็กเกิน 90 เซนก็100ส่วนมาเบลก็ยังฟรีอยู่
ฟรี
เดี๋ยวก่อน 90 เซนต้องมาอีก ก็สำหรับทริปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามชมกันนะ
บ๊ายบาย
สำหรับทริปนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาจนจบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องมาเบลด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่กับรายการ มาเบลท่องยุทธภพโอเค บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แชร์แชร์
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายยังไง จุ๊บจุ๊บ